สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เผยความจริงเปา เปาวลีไม่ใช่แบบที่อยากได้ คู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันเปา เปาวลีเสียงดีกับเอิร์ธ กานต์ กิจเจริญบุตรชายคนเดียวของป๋ากิ๊กมาเปิดใจชีวิตครอบครัวเรียกเสียงหัวเราะเผยมุมที่แฟนๆอาจไม่เคยรู้ในรายการโดยสาวเปาตอบคำถามที่พิธีกรถามว่าเชื่อหรือไม่อยู่ด้วยกันไม่ถึงปีแต่เอิร์ธมีเรื่องติดอยู่อย่างหนึ่งอยากสั่งภรรยาไปทำเพิ่มขนาดเปาบอกว่าเชื่อเพราะเปาไม่ใช่แบบที่เอิร์ธชอบเลยนะแบบที่เขาชอบต้องใหญ่ๆโดยเอิร์ธพร้อมจ่ายตังค์ให้ภรรยาไปทำถ้าเขาอยากทำแต่ถ้าเขาไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรด้านเปาบอกว่าตัวเองสวยจากภายในสู่ภายนอกเราพอใจที่แม่ให้มาอยู่แบบนี้ก็พอดีตัวเพื่อมีทายาทอาจจะใหญ่กว่านี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ